อีเหี้ยตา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 ย ฮู้ จะเล่นอะไร
Just another exam.
แล้วก็
Everyone, we're in this together.
ปิดฉาก
Real just another exam.
อ่ะ อยู่กับที่ก็โดน <laughs> เดินทำไมโทนี่บล็อก เจ้าเชื่อ เรื่องของ การแยกร่างบ่ เจ้าเชื่อบ่ ว่าคนหนึ่งคนจะมีหลายร่างได้จริงๆ คนคนหนึ่ง ที่มีถึง3ร่าง วันนี้เราจะมาเล่นเด็กที่ว่านั้นกัน เด็ก สามสาว สามสไตล์ และก็ใช่ สามสาวที่ว่านั้นก็คือ เฮอร์ไมโอนี่ มีทั้งเฮอร์ไมโอนี่จิ๋ว เฮอร์ไมโอนี่ ที่เป็นช่วงวัยรุ่น และก็มีเฮอร์ไมโอนี่ที่เป็นผู้ใหญ่ เรียกได้ว่า ครบเฮอร์ไมโอนี่มาหมดทั้งหมู่บ้าน และก็ หนึ่งคนที่มี3จิตใจหรือ หนึ่งจิตใจที่มี3ร่างก็ ไม่รู้แล้วแต่จะสื่อหรือจะเรียก และ deck ในวันนี้ที่เราจะมานำเสนอนั่นก็คือ deck The Best ของเรานั่นเอง deck ที่ว่า อุ่นใจทุกครั้งที่เล่นเธอ ถ้าเธอ ไม่เจอคนที่เกินไปจริงๆ เป็น deck ที่ ต่อกรได้กับสารพัดรูปแบบ รับมือได้ทุกสถานการณ์กับเฮอร์ไมโอนี่ ซึ่งแต่ละการ์ดนั้น มีประโยชน์ทุกการ์ดเลย เอาล่ะ ในเมื่อเห็นหน้าตากันคร่าวๆแล้ว ก็ได้เวลาไปอวดสรรพคุณ Let's go ที่หนึ่งในดวงใจเลย แล้วพอยิ่งมีน้องเฮอร์ไมโอนี่ตัวจิ๋วเข้ามานี่คือ deck ยิ่งเก่งเข้าไปอีก ได้ค่าไล่น้อยมาช่วยในการทำให้ activate ความสามารถของเฮอร์ไมโอนี่เอ็กโคได้เร็วยิ่งขึ้นไปอีก โอ้โห ครบหนึ่งคนมันทำอะไรได้เยอะขนาดนั้นนะ เป็นทั้งเอ็กโคเป็นทั้งการ regen เป็นทั้งการลุง โอ้ my god มันจะครบจบในคนคนเดียวไม่ได้นะ พระเอกยังทำไม่ได้เลยแฮร์รี่ โอเค เจอเบราทริก
Just another exam.
Thunderstorm.
Nep. Sectum Sempra. Inflated.
Confringo.
Whiz
Oh, this isn't what the book said.
Nika.
Incendio.
ไม่ต้องใช้จ้ะ
Oppugno.
ไม่ต้องใช้จ้ะ
Nep.
Atmosphere charge.
เอาโดนเหรอ โอ้โห
Obscurus.
เดี๋ยวเขาใช้ส่วนมาปะ ใช้ส่วนมา
Obscurus.
แล้วก็ใช้ส่วนไปอีก แล้วก็หลบออคิวลัสได้ด้วย ครบ
Pugno.
โอ้เดินเดินเดินสิวะ เดินสิ เดินสิโว้ย ตีไป auto ไป auto auto เรียกมอนขึ้นมาหนึ่งตัว โดนแน่บอกเลย เจ็บหน้า เจ็บหนักนะ เรียกมอนขึ้นมา
Thunderstorm.
ไม่เรียกมอน
Nebulous. Inflated. Incendio.
Stack of Monster Book of Monsters.
โอ้ my god แต่เรา
Confringo.
ไม่กลัวจ้ะ
Nika.
อ้าว
Sectum Sempra.
เรียกมาก็สวยสิจ๊ะ จะเล่นอะไร
Just another exam.
Obscurus.
แล้วก็
All right, everyone, we're in this
Obscurus.
ปิดฉาก
together.
เป็นยังไงล่ะ เฮอร์ไมโอนี่จิ๋วช่วยคุณได้ทุกอย่าง เห็นปะ เขาเรียกบุ๊กมา เฮอร์ไมโอนี่จิ๋วเรียกคอนฟิงโก้เตรียมไว้รอแล้ว เสียดายนะที่หมอกมันหลบสายฟ้าไม่ได้ตอนนั้นนะ โอ้ทำไมงั้น ยาว เกมที่สอง กรอบสวยมากเลยอะ กรอบรูปสวยแต่มันไม่เข้ากับภาพเรา ว้าว ทันเดอร์ 16 สายฟ้า 18 เจ้าแม่สายฟ้า <coughs>
Thunderstorm. Oppugno. Neb.
Obscurus. Sidelong apparition. Atmosphere charm. Inflatus. Inflatus. Whizbang. Sidelong apparition.
อุ้ยไม่ทัน
All right, everyone. We're in this together now.
Sidelong apparition. Stack of Monster Book of Monsters.
เอามาพร้อมกันก็
Incendio.
อ่ะ
Sectum Sempra.
โอ้โห
Oppugno.
Sorry, mate. I'm done for.
โอ้ โหมันไปกินไปลูกเดินไปไม่ได้
Expulso.
เวล14
Protego Diabolica.
อ่ะฮะรู้ไหมว่าทำอะไรลงไป
Inflatus.
Real just another exam.
Protego Totalis. Obscurus. Sectum Sempra.
โอ้ โหโว้โว้
Oh, this isn't what the book said.
แรงมาก
Obscurus. Sidelong apparition. Thestral.
อ้าวอ้าวเจ็บเจ็บเจ็บมากแม่
Thunderstorm. Incendio. Nebulous. Expulso.
ก็เข้าไปใหม่
Inflatus. Obscurus. Atmosphere charm.
ไม่เดินเยอะไปหน่อยหรอ
Protego Diabolica. Whizbang. Whizbang. Protego Totalis.
I'll patch you up.
Sectum Sempra.
โอ
I won't for all who fight against evil.
้ อุ้ยเรียกทันโอ้โห
Inflatus.
Keep going.
Incendio. Obscurus.
You've got this.
อ๋อมันหมอมันไปได้อยู่ดี
Thunderstorm. Nebula. Also. Nebula.
โอ้โห
Inflatus. Whizbang. Erumpent.
เฮ้ยเหนื่อยแล้วนะโอ้หยิบการ์ดขึ้นมาผิดโอ้โหหยิบได้มาเป็นอีกเซนดีเอ้ยการ์ดชิ่งน่าเสียดายน่าเสียดายไม่รู้จะชนะได้ไหมนะเมื่อกี้แต่สนุกสนุกอยู่สนุกก็เฮียแหละ <coughs> ไปต่อ บอกแล้วเด็กมันต่อก่อนได้ กับ หลายๆคนเห็นปะเด็กมันเก่งมาก The best ของเราเลยทีเดียว อือหือ
Bludger.
อ๋อ
Manticore moves.
Incendio. Sectum Sempra.
Now you're in trouble.
Sectum Sempra. Oppugno.
Totem Locomotor.
หืม
Nebula.
Monster Book.
ต้องรอสาม เฮอร์ไมโอนี่จะต้องตาย
Bombastic Bomb.
Whiz Bang. Incendio.
ว้าว
Bludger. Manticore moves.
Sectum Sempra.
I'll get you for this.
ว้าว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 
Real just another exam.
Thunderstorm.
Thunderstorm!
อืม อืมโดนไป อ่ะไปอีกรอบ
Thunderstorm.
Thunderstorm!
การ์ดที่คุณใช้อ่ะ โดนไปอีกรอบ
Inflatus.
ทันไหมเฮอร์ไมโอนี่
Obscuro.
จบ ไม่ต้องเล่น <laughs> ใช้ขึ้นมาดีนักโดนสายฟ้าของตัวเองกระแทกหัวเป็นยังไงล่ะ ไม่มีหมอกละสิ ตาเกใจอีช้อยนะ ต่อ Let's go let's go let's go let's go ดูดูเด ไหนดูสิ เธออยู่บ้าน บ้านเดียวกัน คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ ตึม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 มองตามองตา
Bewitched Snowballs.
โอ้หลบแบบดิจิตอล วางไป
Inflatus.
แต่
Whiz Bang.
Incendio.
เรามี
Potato Total.
โอ้
Stupefy.
Nebula.
รอ
Sectum Sempra.
ไป
Inflatus.
Thestral.
เขาเดสโตแล้วเอาเดสโตชิง เดสโตชิง
Nebula.
Oppugno. Obscure.
ก็อยู่ในวงนั้นอะ เดิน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 เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะโอ้โอ้เจ็บ
Expelliarmus. Bewitched Snowball.
Obscure.
<laughs> จ้าเอ๋
Essence of Dittany.
Incendio.
เอออย่าไปอยู่ในนั้นสิ
All right, everyone. We're in this together now.
Inflatus.
โอ้ ใช้การ์ดไหนเดียว
Incendio.
Incendio. Stupefy.
มีการ์ดได้ใช้เยอะเกินอ่ะ
That's not how you play Wizard's Chess.
Nebula.
มีการ์ดได้ใช้เยอะเกินทำตัวไม่ถูกเลย
Oppugno.
Real just another exam.
Potato Totalus.
Obscure.
เออ burn ไป
Thestral.
โอ้โอ้
Oh, this isn't what the book said.
โอ้ my god เออว่ะทำไมเราไม่ใช้โล่วะ นั่นสิ
Obscure.
Inflate. Whiz-bang.
อีเหี้ยตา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 ย
Protego Totalus.
ฮู้
Expelliarmus.
Inflatus.
แล้วเราก็ใช้ไม่เคยจะโดนเลยไงประเด็น
Bewitched Snowballs.
เอาไม่ได้จะเลือกใช้การ์ดเนาะ
Incendio.
Incendio.
Nebula.
Stupefy.
ว้าว ดูเดือดว่ะดูเดือดแบบเลือดพล่าน
Oppugno.
Thestral.
Oppugno. Obscure.
ตายแล้ว
Inflatus. Whiz-bang.
ลาก่อนอ้าว
Incendio.
อ่ะ
For all who
Incendio.
ซ้ำ
fight against evil.
อ่ะเรียกด้วย
I won't stand for all who fight against evil.
อ่ะเรียกด้วย
Obscure.
Expelliarmus.
เรียกด้วย ลูน่าเหรอจะสู้เฮอร์ไมลูนี่ เออ ลูน่าน่ะมันน้องใหม่นี่เฮอร์ไมลูนี่เจ้าเก่าเจ้าเดิมเจ้าประจำเจ้าถิ่น เออ แฮร์รี่ แฮร์รี่ แฮร์รี่มา แฮร์รี่ใบที่สอง แฮร์รี่เปลี่ยนไป ทำไมแฮร์รี่ยืนสี่ขาล่ะแฮร์รี่ถือธนูด้วย แฮร์รี่เปลี่ยนไปอ่ะ ถึงแฮร์รี่เปลี่ยนไปแต่ deck ที่เป็น The Best ของเราก็ไม่เปลี่ยน เอ้า <laughs> ขนลุก ไปต่อ บอกแล้วการ์ดที่เธอใช้น่ะ ฉันก็ใช้ได้ ว้าว วิชแบง 13 <coughs> ยังไม่รวมโบนัสอีกใช่ปะ ไม่มีอะไร
Inflatus. Obscura. Nimbus 2000.
อุ้ย
Just another exam.
Thunderstorm. Thunderstorm. Acromantula Venom.
โอ้ my god
Oppugno. Oppugno.
Oh, this isn't what the book said.
โดนแบบ
Manticore move.
เคาน์เตอร์เลยทีเดียวเรียกว่า
Inflatus.
เออ ก็เดินมาหาไปเลย
Whiz-bang.
เออ ดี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  ปิ้ว ปิ้ว
Obscura.
เอ้า จีเรา
Obscura.
เขายังไม่จีด้วย เวละ
Nebula. Inflatus.
นี่ไง ยังไม่จีจริงๆด้วย
Oppugno.
เกือบแตก อัญเชิญใครมาสักคนอ่ะ โดนเฮอร์ไมโอนี่บวก
Manticore move.
อ๋อ โอเค โอเค เดินไป
Sectum Sempra.
Brilliant! I've got just the idea. Just another exam.
Obscura.
All right, everyone.
Inflatus.
We're in this together now.
Thunderstorm. Nebula. Nimbus 2000. Oppugno.
Oh, this isn't what the book said.
Incendio.
Sorry, mate. I'm done for.
โอ้ย เจ็บ เจ็บ เจ็บชิบหาย
Manticore move. Lug.
เออ
Sectum Sempra.
อุ้ย ไม่โดนว่ะ
Inflatus. Inflatus. Whiz-bang.
ต้องโดนแหละ
Oppugno. Obscura. Sectum Sempra. Thunderstorm.
ไอ้เชี่ยโคตร
Nebula. Incendio.
เล่นโคตรเก่ง ไม่ได้
Manticore move.
I won't stand for all who fight against evil.
Aguamenti. Inflatus.
Inflatus. Whiz-bang.
Keep at it. You've got this.
Obscure.
ไอ้เชี่ยแพ้นะเนี่ย
Inflatus.
อู้ตาย ว้าว เก่ง เก่งเวอร์12ก็พอๆกัน ไม่พอๆกันหรอก เขาใช้จังหวะของ ไม่สิ เนี่ย เราโดนรีสอร์กันเนี่ยปั่นหัว แต่เก่งแต่เก่ง เล่นเก่งเวอร์ มา เกมสุดท้ายกันดีกว่า กับ The Best ของเรา เจอยากๆเอารอดได้ พอเจอ basic เบสบอลเท่านั้นแหละ ไปไม่เป็น การเรามันต้องเล็งเยอะอะไรเงี้ย ทำไมเราถึง เราก็ค่อยเล็งตอนที่เขาเบสบอลจบก็ได้ปะ เออ ไม่อยากให้มันตีไงรำคาญ
Monster Book.
ว้าว
Incendio.
ว้าว
Just another exam.
Inflatus. Thunderstorm. Never. Sectum Sempra.
Cornish Pixies.
แล้วทำไมโดนวะ
Oppugno.
อีหำตีเฮอร์ไมโอนี่สิลูก ตีเฮอร์ไมโอนี่
Oppugno.
ตี
Oh, this isn't what the book said.
Obscura.
โอ้
Bewitched Snowball. Obscura.
อ่ะโดนไปซะบ้าง เออ อย่ามัวแต่ใช้
Confringo.
อะไร อะไร ไม่ได้ดูเหรอ เออ ก็มาลูก เออ น่ารักมาก
Bombastic Bomb.
Inflatus. Whiz-bang.
อ่ะ
Incendio.
ย้ำเข้าไปอีก เออ
Nebula. Bewitched Snowball.
Real just another exam.
อ่ะ
Sectum Sempra.
อยู่กับที่ก็โดน
Sectum Sempra.
<laughs> เดินเฮอร์ไมโอนี่บล็อก
Monster Book.
เดินเฮอร์ไมโอนี่บล็อก โอ้
Sectum Sempra.
Oh, this isn't what the book said.
Episkey.
เดินเฮอร์ไมโอนี่บล็อก หุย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 
Oppugno.
Cornish Pixies.
Obscura.
เอา เอา <laughs> คนนี้เขาไม่ได้คล่องเท่ากับคนเมื่อกี้ไง เราก็เลยค่อนข้างจะรับมือง่าย แล้วก็เขาเดินติดเฮอร์ไมโอนี่ <laughs> เขาเดินติดเฮอร์ไมโอนี่ เฮ้ย เป็นยังไง บอกแล้วมันดีมันเก่ง เฮอร์ไมโอนี่ ที่หนึ่งในดวงใจมี มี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  โอ้ my god แล้วได้บวกดีด้วย เนี่ย การ์ดที่บวกอ่ะ คือดี แบบ การ์ดคอหลักแบบ เยี่ยม ยกเว้นออฟคิวลัสที่เมื่อไหร่จะมา สักที รอนานเหลือเกิน เหนื่อยมากนะ โอ้โห เดี๋ยวนะ เจมิน่า เจมิโน ครบแล้ว ครบแล้วด้วย เอาล่ะ ก็จบกันไปสำหรับคลิป 3 สาว 3 สไตล์ มีทั้งเฮอร์ไมโอนี่ที่เป็น Echo เฮอร์ไมโอนี่ที่เป็น Legendary Card และเฮอร์ไมโอนี่ที่เป็นสีรุ้งการ์ด โอ้โห แฮร์รี่ก็ทำไม่ได้ รอนหรอ อย่าหวัง <laughs> เฮ้ย ไม่ใช่สิ แฮร์รี่มี2ใบ แฮร์รี่มี Golden Snitch ใช่ปะ กับการ์ด Legendary ที่เป็นการ์ดทอง เราก็ใช้อยู่ อย่าหมิ่นเขาสิ ไป เอาไปเล่นกันได้ มันเล่น มันเจอกับอะไรก็ได้ มันรับมือได้หมดเลย แล้วน้องใหม่อ่ะเหรอ ลูน่า อ๋อ รับมือได้เหมือนกัน เพราะนี่คือ เฮอร์ไมลูนี่ เฮอร์ไมลูนี่ โอเคไหม โอเค แล้วเจอกันใหม่กับ Magic Awaken ตื่นรู้เรื่อง เฮอร์ไมโอนี่ 3 ล่าง See you later แล้วเจอกันครับผม See you.